ถึงสูงศักดิ์อัครฐานศักดิ์ปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าสี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สามโคตรบุญที่จะนำพาท่านผ่านพ้นมรสุมชีวิต ท่านผู้ฟังครับ ในการดำเนินชีวิตของคนเรานั้น ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ก็มักจะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็เรื่องที่มันไม่ดีที่ได้ปะปนกันเข้ามาให้เราได้ข้ามผ่านพ้นมันไปทั้งนั้น แต่ทว่าในบางครั้งในบางเวลาเราก็อาจจะต้องเจอกับเรื่องราวที่มันแย่ๆ เรื่องราวที่มันร้ายๆในชีวิตที่เราก็มักจะหาทางออกไม่เจอ และไม่ว่าจะไปหวังพึ่งใครก็หาคนที่ให้ความช่วยเหลือไม่ได้ หรือไม่มีใครเลยที่จะให้การสนับสนุนผลักดัน ฉะนั้นแล้วการที่เราได้สะสมบุญกุศลติดตัวเอาไว้นี้ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วยให้ชีวิตของเรานั้นได้พบเจอกับทางออกได้ดีที่สุดครับ และหากว่าเราได้กล่าวถึงการทำบุญในทางพุทธศาสนานี้ ก็ใช่ว่าจะมีแต่การให้เงินทองหรือการทำทาน หรือการที่จะต้องไปทำบุญกับพระที่วัดเท่านั้น แต่ทว่าบุญนี้ก็ได้หมายถึงการกระทำความดี เป็นเครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่เป็นบุญนี้ก็จึงเป็นเสมือนเครื่องกำจัดสิ่งที่เศร้าหมอง หรือที่เราเรียกกันว่ากิเลสให้ได้จางหายออกไปจากใจเราครับ ทั้งบุญนี้ก็ยังช่วยให้เราลดละเลิกความโลภความเห็นแก่ตัว ความที่เป็นคนที่มีจิตใจคับแคบ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ และก็ช่วยให้ใจเป็นอิสระ พร้อมที่จะก้าวไปสู่การทำคุณงามความดีในขั้นต่อๆไปครับ และบุญใหญ่ที่ผมอยากจะแนะนำนี้ ที่ว่าจะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาทั้งหลายในชีวิต ช่วยให้ผ่านพ้นมรสุมในชีวิตไปได้นั้น ก็เป็นบุญที่มีอยู่ด้วยกันสามประการดังนี้ครับ หนึ่ง บุญแรกนั้นก็คือบุญที่เกิดจากความกตัญญูรู้คุณ และที่ว่าบุญที่เกิดจากการรู้กตัญญูเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนเรานั้น ก็เพราะผู้มีพระคุณอันดับแรกในชีวิตของคนเรา นั่นก็คือผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นบิดามารดา บุพการีปู่ย่าตายาย ผู้ที่มีบุญคุณเลี้ยงดูเรามา ท่านก็จึงเป็นผู้ที่มีพระคุณ เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับเราอย่างมากมาย เป็นทั้งผู้ที่ให้กำเนิดและคอยเลี้ยงดู ทำให้เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้ และถึงแม้ว่าเราจะได้สำนึกในบุญคุณของท่านแล้วก็ตาม แต่ทว่าที่สำคัญนั้น เราก็จะต้องรู้ที่จะตอบแทนบุญคุณของท่านด้วย ตอบแทนอย่างดีที่สุด อย่างสุดกำลังความสามารถของเราเท่าที่เราจะทำได้ พ่อแม่นี้ก็มีอยู่มากที่บางท่านนั้นก็อาจจะล่วงลับไปแล้ว แต่ทว่าท่านก็ยังคงคอยเฝ้าดูลูก คอยที่จะเป็นห่วงเป็นใยไม่ไปไหน เป็นเทวดาคอยคุ้มครอง ก็ขอให้ได้หมั่นสร้างบุญกุศลอุทิศไปให้ท่าน ก็ขอบุญจากท่านได้ช่วยเรา นอกจากพระคุณของพ่อแม่แล้ว พระคุณของคนอื่นๆที่อยู่รอบกายของเรา ที่เคยได้มีคุณช่วยเหลือเรา หรือคนที่คอยช่วยเหลือเราเสมอมานั้น ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม หากว่าเรามีโอกาส ก็ควรที่จะตอบแทนพวกเขาเหล่านั้นด้วยเช่นกันครับ บุญใหญ่ที่มีส่วนสำคัญในชีวิตของเรา บุญที่สอง ก็คือบุญของตัวเราเอง ทั้งที่เป็นบุญที่สร้างขึ้นมาในภพนี้ ทั้งจากการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา ที่เราได้กระทำด้วยตัวของเราเอง บุญทั้งสามช่องทางนี้แหละครับ ที่จะเป็นบุญใหญ่ที่จะพาให้เรารอด คนที่ไม่มีบุญของตนเองนั้น ก็ไม่มีทางที่จะพ้นไปได้ เราก็จะต้องมีฐานของบุญของเราเองด้วยเช่นกันครับ หากว่าอยากจะทานเมื่อไม่มีเงิน ก็ให้อภัยทานนำ เมื่อมีบ้างก็ทำสลึงสองสลึง ขอเพียงเรานั้นได้ทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ผลบุญนั้นมันก็มากกว่าเงินพันล้านหมื่นล้านที่เขาทำด้วยจิตที่ไม่บริสุทธิ์ และก็จะต้องคอยเตือนตนเองให้ดี ว่าถึงแม้ว่าเราจะต้องตกระกำลำบาก จะอดอยาก จะลำบากมากแค่ไหนก็ตาม ก็ขออย่าได้ผิดศีล จะต้องมีความอดทน ต้องมีความอดกลั้น ต้องมีความมั่นคงในคุณงามความดี อย่าได้เพิ่มวิกฤตให้กับตนเอง เราก็จะต้องซ่อมและก็จะต้องสร้างไปพร้อมกัน ก็ขอให้ได้ยึดหลักพรวิเศษของพ่อไว้ ว่าจะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด ในส่วนของภาวนานั้นก็ถือได้ว่าเป็นบุญมาก ก็ขอให้เราได้ฝึกสวดมนต์ ฝึกทำสมาธิภาวนา ฝึกที่จะระงับจิตใจที่ร้อนรุ่ม ฝึกให้มันเย็นลง ฝึกให้มันปลงให้ได้จริงๆ อะไรที่มันเสียไปแล้วก็ถือว่าช่างมัน สิ่งดีๆอะไรที่เราไม่เคยทำก็ไม่เป็นอะไร เราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวินาทีครับ สาม ในบุญสุดท้าย ก็คือบุญแห่งการให้อโหสิกรรม และการขออโหสิกรรม กล่าวถึงการที่มีอะไรติดค้างกันไว้นั้น ไม่ว่าจะด้วยความรู้สึกหรือจะเป็นอารมณ์ต่างๆ มันก็จะเป็นบ่วงที่คอยดึงเราไว้ ทำให้เราไม่อาจที่จะเดินหน้าต่อไปไหนได้ ทำให้ไม่พบเจอกับอะไร ปิดทางโชคลาภ ปิดทางความเจริญ หรือก็คือที่เราเข้าใจว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละครับ ที่คอยที่จะจองจำกันไว้ไม่จบสิ้น ก็จึงเปรียบเสมือนโซ่ที่ล่ามเอาไว้ด้วยกัน ฉะนั้นแล้วก็จึงควรที่จะปลดโซ่ซึ่งกันและกัน ก็ขออย่าได้ไปมีอะไรติดค้างต่อกันเลย ก็เริ่มต้นง่ายด้วยตัวของเราเอง ก็เริ่มจากการที่เราหัดที่จะให้อภัย ตั้งใจไว้จริงๆ ว่าจะต้องให้อภัยกับทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง กับทุกๆคนที่เขาก็อาจจะพลาดพลั้งได้ เมื่อเราได้ให้อโหสิกรรมก่อน เราก็ปลดเชือกฝั่งเราก่อน แล้วก็จึงไปขออโหสิกรรมกับเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่เขามีชีวิตอยู่บนโลกเดียวกันกับเรา และที่อยู่กันคนละโลกกับเราก็ตามที และทั้งสามบุญใหญ่ที่ผมได้นำมาแนะนำนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณ ท่านก็ได้แนะนำบอกไว้ว่า ผู้ใดที่สามารถทำได้ตลอดเวลา หรือมันกระทำอยู่เป็นนิจเมื่อมีโอกาส เขาก็ย่อมจะได้พบกับปาฏิหาริย์แห่งบุญที่ยิ่งใหญ่ ที่จะพาผ่านพ้นไปจากความมืดทั้งปวง ด้วยบุญของเราเอง ด้วยกรรมดีของเราอย่างน่าอัศจรรย์ครับ โอกาสต่อจากนี้ก็ขอมาพูดคุยทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ กับหัวข้อเรื่องของบุญ ถ้าทำมากๆก็เรียกสะสมบุญ ถ้าสะสมมากๆนั้นก็จะก่อเป็นวาสนา ท่านผู้ฟังครับ แล้วถ้าจะถามว่าทำไมคนคนหนึ่งเขาถึงได้มีวาสนาที่ดี เกิดมามีพร้อม มีรูปที่สวย รวยทรัพย์ ครอบครัวดี มีคู่ครองที่ดี ทั้งหมดนี้นั้นเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากสิ่งใดกัน หากว่าจะให้ตอบในทางมุมมองทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังเลยว่า ทุกๆอย่างนั้นก็เริ่มต้นจากการสะสม และเมื่อเขาได้สะสมบ่อยๆ มากเข้า เพิ่มพูนมากขึ้น นั่นก็จะก่อให้เกิดเป็นวาสนา ผมก็ขอยกตัวอย่างบุคคลข้างตัวที่เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญ แล้วก็ชอบทำบุญเอาเสียมากๆ ถึงขั้นที่แม้ตนจะไม่มีก็ยังจะฝืนทำจนได้ ทั้งเขายังเป็นคนที่ไม่เคยคิดอะไรกับใคร มองทุกๆอย่างในแง่บวก มองว่าทุกเรื่องนั้นดีไปหมด และถึงแม้ว่าตัวเขานั้นจะต้องตกทุกข์ได้ยาก เขาก็ยังมองหาจุดที่ดีอยู่เสมอ แล้วก็หมั่นทำบุญเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ และจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ยากจน มีชีวิตที่ลำบากมากๆ ใครกันจะไปคิดว่าในวันหนึ่งด้วยความพยายาม ความอดทน และการหมั่นสะสมบุญของเธอ จะสามารถนำเธอไปสู่การได้เป็นเลดี้ของเมืองไทย ก็จึงอยากที่จะขอฝากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ว่า คนที่มีวาสนานี้แม้เกิดในที่ต่ำแต่เขาไม่เคยที่จะรอคอย ก็ขอให้ทุกท่านได้หมั่นสะสมบุญไปเรื่อยๆ ณ ในวันนี้แม้เธอจะไม่ได้อยู่ในเมืองไทย แต่ก็ยังทำบุญอยู่ เพียงแต่มีกำลังมากขึ้น ทำได้มากขึ้น แล้วในวันนี้ล่ะครับ เราได้พากันสะสมบุญกันไว้หรือยัง ผมก็ขอกล่าวอ้างโอวาทธรรมจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า บุญเจ้าไม่เคยสร้าง แล้วเจ้าจะหวังพึ่งใคร ยามตกทุกข์ได้ยากไปขอให้หลวงพ่อองค์ไหนช่วยเจ้า ใครจะช่วยเจ้า แม้แต่ตัวเจ้าเองก็ยังไม่คิดที่จะช่วยตัวเอง และหากเมื่อกล่าวถึงความมีบุญวาสนาของแต่ละตัวบุคคลนั้น ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจว่ามีไม่เท่ากันอย่างแน่นอน การที่จะแข่งเรือหรือแข่งพายนั้น ก็เป็นการแข่งเอาชนะกันด้วยกำลังก็ย่อมจะสามารถทำได้ง่าย แต่หากว่าเรานั้นจะแข่งความเจริญรุ่งเรืองอันเป็นเรื่องของบุญวาสนา ก็นับว่าเป็นสิ่งที่แข่งกันได้ยากอยู่ แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะแข่งกันได้เลย ก็เพราะเรื่องของบุญวาสนานี้ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนนั้น ผู้ใดจะได้ทำอะไรกันมาบ้าง และบุญวาสนาที่แข่งกันไม่ได้โดยฉับพลันนั้น ก็อย่างเช่นเราเห็นว่าเขาถูกหวย จะไปอิจฉาอยากได้แบบเขาก็ไม่ได้ ก็เพราะว่าตัวของเรานี้ไม่เคยมีวาสนาในส่วนนี้มาก่อนนั่นเอง หากว่าเราไม่เคยได้มีวาสนาในส่วนนี้นั้น ต่อให้จะไปขอพรพระขอพรเจ้าอย่างไรก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่หากว่าตัวของเรานี้มีวาสนาในส่วนใดแล้ว หากบุญวาสนาในส่วนนั้น ถึงเวลาที่จะต้องให้ผล บุญในส่วนนั้นก็จะมาหาเราเอง แม้ต่อให้เทพพยดาฟ้าดินก็ไม่สามารถจะห้ามอยู่ นี่ก็เป็นคำสอนของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ท่านก็ได้บอกไว้ว่า ลูกเอ๋ย ก่อนจะไปเที่ยวขอบารมีจากหลวงพ่อองค์ใด เจ้าก็จะต้องมีทุนของตนเองเสียก่อน คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน และเมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ ก็จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าก็จะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่เที่ยวไปขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อน เอาไปใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรที่เหลือติดตัวเลย แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า ก็ให้มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำเอาไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าก็ไม่ได้ แต่ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั้งฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าได้ไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย แล้วใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า โอวาทธรรมจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่จะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมก็ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง แข่งเรือแข่งพายก็ยังแข่งได้ แต่เรื่องของการแข่งบุญแข่งวาสนานั้นก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ในเรื่องนี้นั้นผมก็ต้องขออนุญาตทำความเข้าใจ ขอเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้ทราบอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าความเชื่อแบบนี้นั้นผมก็ขอยืนยันว่ามันไม่เป็นความจริง เพราะแม้แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงหลายๆท่าน อย่างเช่นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านก็ยังยืนยันว่าบุญวาสนานี้เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นได้ ฉะนั้นแล้วท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ก็สามารถที่จะเป็นคนมีบุญหรือเป็นคนมีวาสนาได้ ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น และถ้าเราได้สร้างเหตุและปัจจัยที่จะทำให้เกิดเป็นบุญวาสนาด้วยแล้ว บุญวาสนานั้นก็จะเกิดการสะสมโดยอัตโนมัติ และหากเราท่านทั้งหลายนี้มีความประสงค์ที่จะเสริมสร้างบุญวาสนา การกระทำที่จะทำให้เกิดบุญวาสนาโดยฉับพลันในปัจจุบันขณะในชาตินี้นั้น ก็มีการกระทำอยู่สิบลักษณะที่ส่งผลให้เกิดบุญ เราก็เรียกการกระทำเหล่านั้นว่า บุญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการ ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง ทานมัยก็คือการให้ทาน ก็คือการเสียสละทรัพย์ สิ่งของ เงินทอง ตลอดจนกำลังกาย สติปัญญา ความรู้ ความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น และได้รวมถึงการละซึ่งกิเลสตัณหาให้ออกจากจิตใจ ไปจนถึงการสละชีวิต อันเป็นสิ่งมีค่าที่สุดเพื่อปฏิบัติธรรม สอง ศีลมัย ก็คือการรักษาศีล คือการตั้งใจรักษาศีล และการปฏิบัติตนไม่ให้ละเมิดศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าหรือศีลแปดก็ตาม เพื่อรักษากาย วาจา ใจให้มีความบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา สาม ภาวนามัย การภาวนา ก็คือการฝึกฝนพัฒนาอบรมจิตใจละซึ่งกิเลส ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น โดยการใช้สมาธิปัญญา รู้ทางเจริญและทางเสื่อม จนสามารถเข้าใจในอริยสัจสี่ก็คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค อันจะเป็นหนทางไปสู่การบรรลุ ซึ่งมรรคผลนิพพานในที่สุดครับ สี่ อปจายนมัย การอ่อนน้อมถ่อมตน ก็คือการให้ความเคารพผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณสามประเภท ประเภทแรกก็คือผู้มีวัยวุฒิก็ได้แก่พ่อแม่ ญาติพี่น้องและผู้สูงอายุ ประเภทที่สองก็คือผู้มีคุณวุฒิหรือคุณสมบัติก็ได้แก่ครูบาอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์ สมณชีพราหมณ์ และประเภทสุดท้ายก็คือผู้ที่มีชาติวุฒิ ก็ได้แก่พระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ ห้า เวยาวัจจมัย การทำกิจที่ชอบ ก็คือการที่เรานั้นได้ทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เกิดประโยชน์ต่อคนส่วนรวม โดยเฉพาะในทางพระพุทธศาสนา ก็อย่างเช่น การชักนำบุคคลให้มาประพฤติปฏิบัติธรรม มีทาน ศีล ภาวนาเป็นต้นครับ หก ปฏิทานะมัย การให้ส่วนบุญ ก็คือการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้กระทำไว้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง และการที่ตัวเรานี้ได้บอกให้ผู้อื่นได้ร่วมอนุโมทนาด้วย ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ ได้ทราบข่าวการบุญการกุศลที่เราได้กระทำนั้น ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เรานี้ได้บุญมากขึ้น ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ เสมือนกับการที่เรานั้นได้จุดเทียนเล่มหนึ่งและต่อไปอีกเล่มหนึ่งนั่นเองครับ เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย การอนุโมทนาบุญ ก็คือการที่เรานี้ได้ร่วมอนุโมทนา เช่นกล่าวคำว่าสาธุ เพื่อเป็นการยินดี ยอมรับความดี และขอมีส่วนร่วมในความดีของบุคคลอื่นครับ แปด ธรรมัสสวนะมัย คือการตั้งใจฟังธรรมที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน หรือที่เราอาจจะเคยได้ฟังแล้ว ก็ให้รับฟังเพื่อให้ได้รับความกระจ่างมากยิ่งขึ้นไปอีก เพื่อบรรเทาความสงสัยและทำความเห็นให้ถูกต้องยิ่งขึ้น จนทำให้เกิดเป็นปัญญาหรือความรู้ และการที่เรานี้ได้พยายามนำเอาความรู้และธรรมะนั้นนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็จะนำไปสู่หนทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตต่อไปครับ เก้า ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรม ก็คือการแสดงธรรมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการกระทำหรือการประพฤติปฏิบัติ ด้วยกาย วาจา และใจ และต้องเป็นไปในทางที่ถูกที่ชอบ ก็เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่บุคคลอื่น ให้ได้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และนำมาประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไปครับ สิบ ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรง คือการทำความเข้าใจในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระ หรือที่ไม่ใช่แก่นสารสาระ เข้าใจทางเจริญและทางเสื่อม สิ่งอันควรประพฤติ สิ่งอันควรละเว้น ตลอดจนการกระทำความคิดและความเห็นให้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอครับ และนี่ก็เป็นวิธีการสร้างบุญในบุญกิริยาวัตถุทั้งสิบประการ ที่ท่านทั้งหลายจะสามารถเสริมสร้างและสร้างขึ้นได้ในชาตินี้ ก็ขอฝากกับท่านผู้ฟังเอาไว้ว่า ในวันนี้ ถ้าเราอยากที่จะแข่งอะไรกับใครนั้น ผมก็คิดว่าเราน่าจะแข่งกันสร้างความดีน่าจะดีกว่านะครับ ก็เพราะถ้าเป็นการแข่งกันที่จะสร้างทรัพย์สินเงินทองนั้น สุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปได้อยู่ดี แต่ทว่าบุญวาสนานี้ เมื่อตัวเราได้สร้างขึ้นแล้ว ก็จะติดตามตัวเราทุกภพทุกชาติไป และหากว่าเรานั้นได้สร้างบุญให้ถึงพร้อมแล้ว ไม่ต้องถึงชาติหน้าหรอกครับ ชาตินี้นั้นในบางที ทรัพย์สินเงินทองมันก็จะวิ่งมาหาเราเอง โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ